คนเขามีเจ้าของแต่เธอจองไว้จะเอา ว่าเธอชอบกินของ ทำไม่ไหว ทำไม่ไหว
สวัสดีครับ วันนี้ผมโหน่ง Chordtabs นะครับ วันนี้จะมาสอน intro กับ Solo เพลงมงลงของ คุณเปากิ่งกาญจน์นะครับผม ครับสำหรับ Solo เพลงนี้นะครับ จะอยู่ในคีย์ C sharp minor นะครับ หรือว่าคีย์ E นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเพลงที่มี Solo น่าสนใจน่าเอาไปลองหัดเล่นดูนะครับผม อย่าง intro นะครับ ผมจะลองเล่นช้าๆดูแล้วกันนะครับผม นะครับ ก็อยู่ในสเกล C sharp minor นะครับ Lick ที่น่าสนใจก็จะเป็นการเล่น กลิ้งนิ้วนะครับ ตรงเส้นสองนะครับผม นะฮะ ลองฝึกกันได้นะครับ ก็ อยู่ในสเกล E นะครับผมจะมีแท็บอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับยังไงก็ลองหัดเล่นดูได้นะครับผม ส่วน Solo นะครับ เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม นี่คือช่วงแรกนะครับ ช่วงสองจะเป็น นะครับ ก็อยู่ในสเกล C sharp minor นะครับ position ที่น่าสนใจนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะฮะเป็นรูป อ่า pull off นะครับ pull off จาก บาร์สิบสี่มาบาร์สิบสองที่สายสองนะครับ นะครับผม แล้วก็ลูกต่อไปนะครับ ไปอยู่ในสเกล E หรือ C sharp minor เหมือนกันนะครับก็คือจะเล่น two off หมดเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ลูก Solo ต่อไปที่น่าสนใจก็คืออยู่ตรง นี้นะครับ อยู่ตรง สเกลตรงนี้นะครับผม ยังไงก็ลองหัดเล่นจากแถบใต้คลิปได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอมีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ